ลาป่วยเท็จหักค่าจ้างได้นะคะ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วย แต่ว่าก็จะมีขั้นตอนและกระบวนการที่เราจะต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะ เพื่อให้การหักค่าจ้างของเราเนี่ยไม่ขัดต่อกฎหมาย จะต้องทำยังไงบ้าง พลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์หนึ่งนาทีค่ะ อย่างแรกเลย เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้นะสำหรับกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยเราสงสัยว่าเขาจะลาป่วยเท็จเนาะเราจะต้องกำหนดในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานไว้ว่า กรณีที่ลูกจ้างขาดงาน ถือว่าเป็นการละทิ้งหน้าที่เนี่ยบริษัทจะไม่จ่ายค่าจ้างในวันนั้น และกรณีของการลาป่วยเท็จก็ถือเป็นการละทิ้งหน้าที่ ซึ่งมันก็เท่ากับว่าเป็นการขาดงาน เราก็เลยไม่ต้องจ่ายค่าจ้างในวันที่คุณลาป่วยเท็จ เมื่อเรามีการกำหนดเงื่อนไขนี้ไว้นะคะ ในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน แล้ววันหนึ่งเรามีหลักฐานที่ชัดเจน เน้นย้ำนะคะว่าต้องเป็นหลักฐานที่ชัดเจน ว่าลูกจ้างคนนี้ลาป่วยเท็จ เรียกเขาเข้ามาคุยเลยค่ะ แล้วผลปรากฏว่าลูกจ้างคนนั้นเนี่ยลาป่วยเท็จจริง ๆ เราก็สามารถไม่จ่ายค่าจ้างในวันนั้นได้ เพราะว่าเขาใช้สิทธิ์ไม่สุจริต เขาป่วยปลอมนะ เขาก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างในวันนั้นค่ะ รู้กฎหมายแรงงานในหนึ่งนาที ฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ